สวยนะครับผักหวานผม สวยเป็นบางต้นนะครับ <laughs> ต้นบ่สวยก็มีนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น บักพริกกะเลียงนะครับ ตากแดดไว้นะครับเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับพี่น้อง ลูกใหญ่นะครับ พริกกะเหรี่ยงนะครับพี่น้อง หลายๆคนสั่งมาเนี่ยครับคือตากนี่แล้วชื่นใจนะครับชื่นใจ สำหรับคนปลูกต้นไม้นะครับ รู้สึกว่าเฮาสิมีความหวังแล้วครับต้นไม้ หวานบ่สันโอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มีท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
นี่จ้ะ
เต็มกระตาเต็มกำละมังแล้วพี่น้อง หลายเติบนะครับนี่ก็ส่งทางจังหวัดนะครับ เบิ่งผักหวานปลาบนบ่หน่อยพี่น้องผักหวานเนาะ เบิ่งนะครับอำเภอโค้งกับมีหมอปลาผักหวานนะครับ กำลัง สวัสดีครับสวัสดีกันช่วงประมาณจัก5 โมงกว่าแล้วพี่น้องมื้อนี้กติพามา อัปเดตเบิ่งสวนผมนะครับสวน paitoon เกษตรผสมผสานนะครับพี่น้องว่ามีอย่างนี้นะครับความคืบหน้าไปฮอดไสนะครับว่าสวนไปฮอดไสหลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับอยากเบิ่งสวนผมนะครับเป็นส่วนมากนะครับ นี่ครับมื้อนี้ก็ที่อัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นหนองปลานะครับแบบปล่อยน้ำลง ทุกมื้อครับ ค่อยๆลงนะครับเพื่อที่ให้ปลามาวางไข่นะครับสนามบาดาลนะครับปล่อยลงไปนะครับ พอปลามันเห็นน้ำตกมาครับปลาก็มาเล่นวางไข่นะครับนี่ก็เป็นศาลากลางน้ำนะครับ ว่าที่มีหยังนะครับ ทั้งเป็นศาลา <laughs> ทั้งเป็นหม่องเก็บของนะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นกล้วยในสวนผมเองนะครับ ยามคืนบรรยากาศดีนะครับอยู่ถึงศาลานี่นะครับ กล้วยนะครับแขวนไว้เวลาแขกไปไทยมานะครับก็ได้มา เด็ดกินนะครับเพราะว่า FC หรือว่า เขาเจ้าจะเบิ่งสวนนะครับเขาเจ้าก็มาหลายผู้หลายคนนะครับมาเรื่อยๆครับ ก็ อีกจังน้อยแห่งแต่สิหลายครับพี่น้อง หลายๆคนเพิ่นก็อยากมาเบิ่งสวนนะพี่น้องมันก็มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวครับอธิบดีก็ยัง สวนหลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับแต่ว่าก็พอมีแนวเบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหนองปลาผมนะครับมีหลายหนองนะครับ เมื่อหันก็ได้ว่านไปแล้วนะครับว่าที่ได้ต้มนะครับ ตะไคร้รอบสระนะครับ แล้วก็บริเวณหม่องขอบสระดินซุ่มๆก็เอาพวก นี่แหละครับมา ขันจองนะครับผักขันจองผักกระแยงนะครับ มาลงไว้นะครับก็บ่หลายนะครับก็พอได้กินนะครับบ่ได้ซื้อก็คือว่าเฮา คันที่ไปตลาดเฮาก็ลงมาข้างสระผมนะครับ ก็ได้กินแล้วครับนี่คือตลาดสดนะครับอยู่ข้างสระผมนะครับ ข้างๆก็มี ชะพูนะครับนี่ดินมันซุ่มมาพี่น้องดินมันซุ่มเฮาก็ปลูกไว้จัก5 ต้น 10 ต้น นี่ครับมันก็ได้กินแล้วครับ บ่จำเป็นต้องได้ไปขอเขาหรือได้ซื้อเขานะครับ ค่อยๆปลูกนะครับปลูกต้นไม้มื้อละ10 20 ต้นก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับเพิ่งปลูกไปบ่ได้ประมาณเดือนกว่าครับนี่ เท้าเคี้ยแล้วครับ อันนี้ผมเอาต้นน้อยๆมานะครับนี่ ทั้งผักขั้นจองทั้งผักกระแยงครับ นี่ใส่กำลังต้มปลานะครับพอดีเลย ยายสูตรเอาอัน ต้มปลาเอาผักกระแยงเด้อมันค่อยหอม นี่ครับหอมเป็นตะไนนะครับ ใส่ต้มปลานี่อย่าว่าบาปครับแซ่บนี่ อันนี้ก็ เอาไปใส่ ขวหนูนะครับสูตรอุดรนะครับนี่เบิดซาดคือกันนะครับนี่ เอามาเบียร์น้อยๆนะครับมันกำลังตาย แรงนะครับอยู่น้ำปลาเขานะครับปลาเขาที่มันเกี่ยวออกนะพี่น้องแล้วน้ำมันบ่มีนะครับ มันกำลังตายแรงนะครับ ผมก็ไป ถอนออกมาจากถุงพลาสติกหนึ่งนะครับเบี้ยน้อยๆน้อยก็นี่นะครับนี่ ย้ายเล็กอะแล้วก็เอามาดำทิ้งๆไว้นะครับ ปัจจุบันนี้ มันมีขี้ปลานะครับอยู่บริเวณจังซี่นะครับ มองเทิบบางเสียมันติดขี้ปลาหลายนะครับ มันที่ไหลล้มไปทางใดขี้ปลาก็สิมาขอดกันอยู่ทางนั้นแม่พี่น้องบริเวณขอบฝั่งนี่ เขาก็เอาของที่ว่ามัน กินได้นะครับแล้วก็อยู่ในน้ำได้นะครับ ปูนะครับนี่ผักกระแยงนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดบ่ครับ เป็นผักกระแยงนะครับนั่น แล้วก็มีผักกันจองพร้อมนะครับ ตำนี้ก็กินจนวานนะครับกำลังออกดอกกันบ่ครับ สุดยอด ครับอันนี้ก็จะเป็นผักกันจองนะครับกับผักกระแยงปลูกผสมกันนะครับเทิงโคกนี่ก็สิมี นี่ครับจะพูนะพี่น้องเนาะแล้วก็ที่พาไปเบิ่งหมองอัปเดตเบิ่ง พืชผักต่างๆนะครับในสวนผมนะครับ ปลูกไว้สักนี้ครับกินจนบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้อง นี่ครับ ยามมีเฮาเห็ดอิหยังเมี่ยงบ่ครับ หอมนะครับหอม ครับพี่น้องแล้วก็ ถึงขึ้นมานี่ก็จะเป็นพวกตะไคร่นะครับ ตะไคร่น้าผมนี่แห้งหลายครับ พี่น้องถึงมานี่ก็จะเป็นบักม่วงนะครับ บ่ได้หดน้ำจักเที่ยครับ เพิ่นว่าเป็นน้ำดอกไม้ กรอบบ่ครับหรือน้ำดอกไม้มันนี่แหละครับพี่น้อง นี่ มีนี่ครับซื้อมา ต้นนี้150 บาทนะครับ ลูกใหญ่อีหลีนะครับนี่ มีอยู่ต้นเดียวครับ พันนี่ เบิ่งลูกของเขาครับใหญ่ครับ แต่ว่าถ้ามันต้นใหญ่เติมนะครับนี่ ถ้าได้หลายๆปีนะครับ เราจะได้ซิมอยู่ครับพี่น้อง ให้มันแก่ก่อนจักหน่อยนะครับ ดอกล้นตั้งหลายเทือนะครับนี่ ผมก็มาปลูกไว้มองไหนพื้นที่ว่างนี่ปลูกนะครับก็จะได้ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางป่าผักหวานอีกนะครับพี่น้องว่ามีอิหยัง คืบหน้าไปแน่นะครับ ไปกันนะครับพี่น้องมาที่นี่ อันนี้ก็จะเป็น บักพริกกะเลียงนะครับ ตากแดดไว้นะครับเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับพี่น้อง ลูกใหญ่นะครับ พริกกะเหรี่ยงนะครับพี่น้อง หลายๆคนสั่งมาเนี่ยครับคือตากแดดบ่ทันนะครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นผู้ใดก็อยากได้นะครับมันลูกดกนะครับ นี่ครับแต่ว่าแห้งแล้วพร้อมที่ ส่งแล้วนะครับเพราะว่าตากย้ำใดเบิดย้ำนั่นนะครับ ชุดนี้ชุดละ300นะครับค่าส่ง60 บาทผมก็ได้พันกว่าเมล็ดนะครับนี่ชุดหนึ่ง พันกว่าเมล็ดนี่ปลูกได้หลายนะครับ ปลูกจนกินว่าหวาดว่าไหวนะครับ ลงทุนแค่360 บาท ส่งทั่วประเทศนะครับ อันนี้เป็นบักพริกกะเลียงผมนะครับ พันธุ์อยู่สวนผมนะครับ ปลูก ส่งปลูกทั้งขายทั้งหน่วยนะครับ ขายลูกขายตามหมู่บ้านนะครับ เขียวผสมแดงนะครับ อันนี้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับส่ง ทั่วประเทศไทยกันครับเพราะมันมีหลายอย่างนะครับชาเมกับมีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสิสะสมเป็นบักพริกช่อนะครับ บักพริกช่อกำลังงามนะครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังที่ไปถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับว่า มันจะเริ่มเติบโตไปฮอดไสแล้ว แห้งแล้วไหมไง แห้งแล้วพอตำได้แล้ว แห้งดีดี นั่นแล้ว แดงงามงาม เป็นตาตำดีดี นี่ครับบ่แม่นได้หลายนะครับนี่ ก็คือตำแล้วมันเวลามันเหลียดในเนี่ยมันบ่หลายนะพี่น้อง นี่ก็เป็นบักพริกกะเลียงนะครับเก็บเมล็ดพันธุ์ส่งให้ หลายๆคนนะครับเพราะว่าเพิ่นก็สั่งกันมา แทบทุกมื้อแหละครับมื้อละชุดสองชุดนะครับ แล้วก็ที่พาผมนะครับพาไปเบิ่ง อีกฝั่งนั้นนะครับ ที่พาไปเบิ่งปลาผักหวานอีกนะครับ ตะวันตะไกลที่ตกดินครับยอดผักขานะครับ แกงหน่อไม้นะพี่น้องพี่ สังเกตเห็นหน่อไม้อยู่หลายหน่ออยู่ครับที่ได้กินแกงหน่อไม้นะครับ นี่ครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ นี่ครับ ค่อยๆพัฒนาไปครับพี่น้องเห็ดสวน มองได้บ่ดีเขาก็ค่อยๆปรับปรุงนะครับพี่น้อง นั่นก็ที่เป็นเกาลัดนะครับนี่เกาลัดมีอยู่ต้นเดียวครับเบิดสวน อยากผักขาบ่แม่ใหญ่ ทอดใส่ไข่นะ ผักขานะครับหลายแกงหน่อไม้พอตัดได้แล้วนะครับ ปลูกแค่บ่กี่พุ่มเนาะพี่น้อง แล้วก็กำลังเนี่ยครับเสริม ทองอุไรนะครับ หดน้ำแทบทุกมือนะครับทองอุไร ผัก นี่ครับขี้ลงขี้เล็กครับคิดว่าติดเบิดแล้วครับพี่น้องเพราะว่ารดน้ำจนเปียกทุกมือนะครับ ผักพร้าวนะครับ ค่อยๆปลูกไปครับ ผมตัดครับผมแต่งกิ่งข้าวเดียวนะครับบ่ได้มากินมันจากเถี่ยเบิ่ง อันนี้ก็ เพิ่งจะเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังมาหว่านไว้นะครับเตรียมปลูกนะครับ พื้นที่หม่องนี้ก็บ่ทันได้กล้าเฮ็ดหยังหลายหรอกครับเพราะว่า เขาบ่ทันได้รู้ประเทศแต่ว่าก็สิปลูกพืช อายุสั้นนะครับพืชยืนต้นผมบ่ทันได้กล้าปลูกนะครับ เพราะว่ามันก็หาผมได้ใช้ประโยชน์หรือว่าเอาไปถ้าก่อสร้างนั่นเฮ็ดโรงนั่นโรงนี้ก็ได้นะครับ ได้พาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชะอมนะครับพันธุ์หนามนะพี่น้องพันธุ์ ธรรมดาเฮานี่แหละ อยู่ในพุ่นก็จะมีอยู่ประมาณ40กว่า พุ่มนะครับของในป่าผักหวานนะครับ พอตัดได้ครับนี่จำนี่ นี่ครับขี้เหล็กนะครับบ่ทันพอนะครับพี่น้องเป้าหมายของผมคือหลายร้อยต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้แค่50ต้นนะครับสำหรับขี้เหล็ก กับทองอุไรก็สิเสริมดอกไม้นะครับในสวนผม ดอกไม้ขี้เหล็กแล้วก็ พืช เศรษฐกิจนะครับปีนี้นะครับพี่น้องคือสิลงเต็มที่นะครับ โอ้กล้วยนะครับแต่ก่อนบ่ได้ต่อน้ำให้นะครับขี้ไร่นะครับเดี๋ยวนี้เห็นไหมครับพี่น้อง เพราะจะได้น้ำนะครับ สวยขึ้นมาเลยนะครับ ทองอุไรขี้เหล็ก ปลูกเบิดนะครับปลูกฮอดพริกกะเลี้ยงนะครับผมปลูกมือละบ่หลายต้นนะครับนี่ อันนี้บ่เป็นพริกกะเลี้ยงกับพริกช่อครับนี่พริกช่อ ค่อยๆปลูกนะครับมื้อเช้าก็จะปลูกอีกนะครับ แม่มนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ย นี่ครับ จะได้เอามาเสริมนะครับนี่ ปลูกมื้อเช้านะครับนี่ปลูกมื้อเช้า นี่ทองอุไรออกดอกนะครับค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ บักพริกต้อง มาเสียมอีกนะครับปลูกหัวตะปลูกนะครับก้นหลุมปลูกเลยนะครับ โอ้ขี้เหล็กคิดว่าตายมันบ่ตายนะครับนี่ครับเขาลงทุนกับต้นไม้นะครับ ผมฝากเงินไว้กับต้นไม้เบิดนะครับ อันนี้ก็ฝากอยู่ประมาณ50 บาทนะครับนี่ฝากไว้แล้วนี่ อันนี้ฝากอยู่15 บาทนะครับผมฝากไว้กับขี้เหล็กนะครับ อันนี้ ซื้อมาได้1,000 กว่าเมล็ดนะครับเนาะ ก็ ฝากไว้300แต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังเพาะติด อันงามๆนะครับงามหลาย ฝากไว้อย่างละนิดอย่างละน้อยนะครับ กล้วยถืกน้ำพี่น้องเบิ่ง หลังจากมีน้ำนะครับ เขาแตกขึ้นมาเบิดนะครับ วันเขาติดตาย ผมคิดว่าเขาตายนะครับนี่ เพราะแต่ได้น้ำเบิ่งแตก อันนี้เป็นกล้วยหอมทองนะครับมื้อนี้กล้วยหอมทองผม แล้วก็สิเอามาเสริมเรื่อยๆครับ หม่องใดว่างผมสิให้จัดเต็มเบิดนะครับ นี่ครับ ก็เฮ็ดไปพี่น้อง เฮ็ดหานะครับ ปรับปรุง บ่ดีก็แก้ไขนะครับ แล้วก็สิพามาเบิ่งป่าผักหวานสวยๆของผมนะครับ ว่าติดมันก็บ่ติดเบิดเด้อพี่น้อง มันมีต้นตายต้นบ่นะครับ อันนี้ก็ผักหวานนะครับ นี่ ก็เฮาก็เอาต้นยังเนาะพี่น้องเนาะ ต้นตายก็ตายไปนะครับ ก็สามัน ปลูก100เหลือจัก50หรือจัก100ต้นนี่ผมว่าก็พอแฮงแล้วนะครับ นี่ครับ ผมเอาต้นยังนะครับพี่น้อง สวยนะครับ ผักหวานผม สวยเป็นบางต้นนะครับ <laughs> ต้นบ่สวยก็มีนะครับพี่น้อง แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ เพิ่นว่าผักหวานมันสิไปแซงกันช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ยก 3 ยก 4 เพิ่นละ ช่วงปีที่ 3 นะครับ เพิ่นบอกให้ความรู้มาก็ดีนะครับ อยู่ในคลิปหนึ่งผมจำบ่ได้นะครับ ที่เพิ่นให้ความรู้มาผมก็แม่นความเล่านะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ เพราะว่าผู้ใดงามก่อนอาจสิถูกแซงช่วงยกสุดท้ายก็ได้นะครับ ผักหวานมันบ่คือกันนะครับ หมู่นี้อาจสิงามนะครับ แต่ว่ามันมีต้นน้อยเห็นบ่พี่น้อง เขาอาจสิไปแซงช่วงปีสุดท้ายก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นผักหวานในสวนผมเองนะครับ แล้วผมก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาประมาณจัก100ในบ่พี่น้อง ผมก็เอามาเหน็บเลยนะครับ เหน็บใส่น้ำนี่แหละ น้ำหยดผมนี่แหละ เหน็บเลยนะครับ ต้นงามก็มี ต้นขี้ร้ายก็มีครับพี่น้อง ปะปนผสมกันไปดีกว่าเฮาบ่มีกินนะครับ นี่ครับ จังซี่ก็นี่ครับ มันก็ซ่าของเขานะครับนี่ต้นจังซี่ แต่ว่าใต้นี่ก็มีต้นตะขบนะครับ มีต้นเดียวต้นตะขบ ปลูกหลายต้นแต่ว่าติดต้นเดียวนะครับ แล้วก็จะมีบักขามแปรนะครับ หรือบักขามเทศบ้านเฮาเนี่ยแหละพี่น้อง ก็มีอยู่ประมาณ 8 ต้นนะครับ บักขามเทศนะครับ ในป่านี่ก็สิมีก็เป็นชะอมนี่แหละพี่น้อง 50 กว่าต้น จะเขาสิใหญ่เขาสิยังนำผมก็บ่รู้กันนะครับ ก็หมู่ใดยังก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นผักหวานผมนะครับ ต้นงามๆนี่ก็หลายอยู่ครับ ต้นขี้ร้ายก็หลายนะครับ แต่ว่าหมู่เหน็บในบ่รู้ว่ามันสิเกิดไปบ่นี่ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าโอ้บ่ได้หดน้ำหลายมื้อแล้วครับ คือแห้งคอรอที่น้องบาดที่นี่เนาะ ในก็บ่ป้อนไม้โผล่มาเที่ย หญ้าแม่พี่น้องเป็นตลกดีๆ ลกซะเถาะ พุ่นนะ ลูกน้องผมอย่างดีครับ มันเห็ดโพงเห็ดหยังครับ มันสิออกลูกติ ลูกน้องผมเพียบครับ ห้าตัวลูกน้อง ตัวทำร้ายนะครับตัวทำร้ายทรัพย์สินนะครับ อีจูกับลูกนะครับ เกิดไปน้อยเนาะ คือพอเห็นจะเงาเนาะ มาปลูกแล้วจะได้รดน้ำครับมื้ออื่น อันนี้ก็แตง กำลังแตกออกใหม่นะครับนี่ผักขานะครับ เอ็นผักหวานนะครับนี่ ต้นงามต้นบ่อครับพี่น้องอย่าว่ากันเลยครับ ต้นหวานก็ ต้นใหญ่หลายครับ แต่ว่าถ้ามันใหญ่อีหลีนะ 4-5 ต้นนี่ผมว่าก็เจ็บกินบ่หวาดบ่ไหวครับสำหรับผักหวานอีหลีครับพี่น้อง เนี่ย เบิ่งเอาครับมะขามแปรผมครับใกล้จะได้ผลแล้วนะครับพี่น้อง เมื่อนั้นผมไปสัมภาษณ์ แม่ยายยุทธศรีดานมาครับที่บ้านหลายๆคนอาจจะได้เบิ่งนะครับเพิ่นปลูกแค่20 ต้นเพิ่นก็ได้เงินหมื่นนะครับสำหรับ บักขามแปรหรือบักขามเทศนะครับพี่น้องตาสะออนนะครับ อันนี้พันธุ์หวานนะครับพันธุ์หวานลูกหวานนะครับ หวาน พันธุ์เกษตรนะครับ นี่ครับผักหวานผมหลายๆคนถามมาอยากเบิ่งสวนผักหวานผมนะครับมีตำนี้แหละครับ เอาหมูต้นยังครับ หมูต้นใดบ่ยังก็สามัน ผมก็สิหาพืช ยืนต้นละมาใส่แทนมันนะครับ โอ้ยมันก็ยังหลายเติบอยู่ต้นนี่พี่น้อง โอ้จะว่าบาปเด้อครับยังหลายอยู่เห็นว่าก็ได้ พุ่นนะ เพีย ดีตัวเขาใหญ่เขาใหญ่นะยำน้ำนะพี่น้อง ภาษาดินทรายซื่อเนาะ ดินทรายปลูกผักหวานก็ห้วย มันใหญ่มันยังซำนี่ก็สุดยอดเลยแล้วครับผมว่านี่เห็นบ่ครับ พุ่นนะ มะขามเปีย เป็น ติดดอกที่คือบ่ติดลูกโอ้ แต่บ่แน่นะครับนี่บ่แน่บ่แน่อาจจะได้ซิมนะครับเร็วๆนี้นะครับ นี่ ชะอมนะครับชะอม ผักขาผักแค่ นี่ครับ สวนไพฑูรย์นะครับมีแถบทุกอย่างนะครับ อยู่ในนี่ที่เป็นนั่น กระเจียวนะครับแต่ว่าผมจะโกนออกอยู่ครับเพราะว่าผมจะได้ใช้พื้นที่นี้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นผมจะเอากระเจียวมาใส่ปลาผักหวานนะแทนนะครับ โทษที่ได้โกนออกนะครับ ชะอม หมูมันซากับมีได้พี่น้องนี่ครับนี่เห็นบ่สังเกตได้ยังไงนะครับปลูกพร้อมกันนะครับแต่คนอื่นเขาขึ้นใหญ่คักแท้ บัดตะควงนะเบิ้ง แต่ละต้นนะครับเบิ้ง หญ้าก็สิหกจักหน่อยนะพี่น้องบ่ทันได้ตัดอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งนะครับบ่เป็นห่วงปานใดครับตัดคราวเดียวนะครับ นี่ครับบางต้นก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลำต้นดีแต่ใบก็สิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ นี่สวนผักหวานนะครับแล้วก็บวกกับมะขามเปียนะครับ นี่บางต้นก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่น้อง นี่ครับ มันก็หลากหลายเนาะนี่ครับ นี่ดีครับที่เขายั่งเขาใหญ่เขายั่งน้ำนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพียครับ โอ้ ยางเลาะถ้ามันใหญ่ ต้นใหญ่ๆเนาะซ้ำต้นแค่นี่พี่น้อง มันคุ้มกันเบิดแล้วครับมันหอดกันเบิดนะครับนี่ เท่าที่ผมสังเกตนี่มันก็หลายต้นเติมนะครับ โอ้เดี๋ยวพี่น้องมันมีต้นหนึ่ง คือสีบ่คือหมูแถะนี่ ใต้ต้นมะขามเปียนะครับ นี่ครับ เขาทาเว้ย พี่น้องผักหวานผม ต้นกับบ่ทอกันนะครับตามมันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแต่เขาได้ปลูกใจรักสักอย่างนะครับ อันนี้รู้สึกว่า ถือน้ำนะครับมันตายไปแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าหากมันบ่ตายนะนี่นะ หากมันบ่ตายเนี่ย มันก็เลยแทงขึ้นมานะครับเพราะว่าตอนนั้นบ่ทันมีน้ำพอจะถือน้ำมันแทงยอดออกมาจากดินเลยนะครับนี่ ผักหวานนี่ตอนนั้นมันที่ใบตายไปเลยนะครับ จนบ่เห็นต้นนะครับคิดว่ามันบ่มีต้นใหม่แล้วต้นผักหวานแล้วเพราะแต่ผมเอาน้ำมาหยดนะครับ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาโดยอัตโนมัติของมันเองนะครับ พเยาะพยาขึ้นมาเองนะครับหากเขาบ่ตายนะครับ อันนี้คือกรณีศึกษาเนี่ยพี่น้องก็หาหลายๆคน อาจจะเจอมาหรือว่าพอมาคือกระจังผมนะครับ เพราะตะวันแห้งบ่แม่นพี่น้องแล้วผมเอาน้ำมาใส่มันแตกขึ้นมาเองนะครับคือเห็ดแหละพี่น้อง นี่ครับ บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็น้อยนะครับตามมัน เพียครับ ปลาผักหวานนะครับ มันเป็นพื้นดินดินทรายพี่น้องมันก็อาจจะบ่คือยังพื้นดินที่ว่าเป็นดินเหนียวนะพี่น้อง มันก็ตามสภาพดินนะครับ โอ้บักนาวผมมาหันมาเบิ่งบัดที่นี่คือสวยแท้ครับพี่น้อง ออกจากป่านี่ก็สิพาไปเบิ่งบักนาวเดี๋ยวบัดที่นี่ เห็นแล้วเขาทาเนาะ เดี๋ยวพาไปดูมะนาวไร้เม็ดนะครับ นี่ครับ ครับประมาณนี้แหละครับป่าผักหวานผมก็ได้ แล้วก็จะมีบักขามเปนะครับหรือว่าบักขามเทศนี่นะครับ เดินน้ำให้เรียบร้อยครับพี่น้อง ก็มีทำหน้าที่ตัดหญ้าแล้วก็เอาต้นไม้มาเสริมเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ประมาณ6 โมงแล้วครับพี่น้อง มะนาวครับมะนาว มื้ออื่นก็สิรดน้ำนะครับใบสวย ผมตัดแต่งกิ่งมันนะครับให้มันขึ้นไม้นะครับ เนี่ยมันที่เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องตัดไม้นะครับนี่ต้องได้ตัดไม้นะครับนี่แบบนี้ ให้เขาแตะเอาใบไม้นะครับนี่ตัดออก หนีบออกเลยนะครับตัวนี้หนีบออก คุมฟางอย่างดีนะครับใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายห้องนะครับพี่น้อง คิดว่าปลูกซ้ำนี่ก็ โอ้ เก็บหน่วยมันเป็นภูมิบักแง่นะครับบักนาว อันนี้ เดี๋ยวจะได้รดน้ำนะครับ มะนาวไหลเมล็ด หมู่ใดมันตายพี่น้องมาเบิ่งผมเอาอย่างมาปลูกมาเบิ่ง นี่ครับผม เห็นบ่นี่ เขาเอื้อนว่าเพกาหรือบักลิ้นฟ้านะครับ ข้างๆก็จะเป็น นี่ บักพริกนะครับเพราะว่ามันสูงมันว่าพี่น้องกันเลยต้องเอาพริกมาวาง นี่แหละครับปลูกบริเวณโดยรอบนะครับ กะหามันได้อยู่ได้กินนะครับถ้าบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังนะครับ ทดลองเบิ่งปลูกเบิ่งนะครับ บักนาวนะครับนี่บักนาว มะนาว นี่ครับ สวยมากนะครับใบ มื้ออื่นเจอน้ำครับจะ กับฮอร์โมนนะครับมื้ออื่น เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจนะครับชื่นใจ สำหรับคนปลูกต้นไม้นะครับ รู้สึกว่าเฮาสิมีความหวังแล้วครับต้นไม้นี่ มีความหวังนะครับสำหรับต้นบักนาวผมที่แรกมันสิเป็นใบตั้งแต่ผมท่านได้แต่งกิ่งมาพี่น้องนี่เอาไปใส่ก็ได้นะครับเฮาซื้อมาใหม่มาครับมันสิเป็น กิ่งอะโกโดเกเดนมาครับภาษาอีสานโกโดเกเดภาษาไทยผม บ่รู้นะครับไปแปล <laughs> นี่ครับ ก็ติหนีบเพราะมันหนีบนะครับหนีบแต่ง แล้วเขาก็ติแตกไม้นะครับลักษณะ นี่คือลักษณะการเขาเอาใบไม้นะครับนี่เขาที่เอา ก้านไม้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่มันแตกออกนะครับ พี่น้องก็จะได้เอาไปใส่นะครับถ้าเขาซื้อต้นพันธุ์มาใหม่พี่น้อง ปลูกเสร็จแล้ว พี่น้องก็ตัดเลยนะครับตัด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  แล้วเขาจะได้ใบไม้กิ่งไม้นะครับนี่ครับคือผมนะครับเขาที่แตก คือเขาที่บังคับให้เขาออกกิ่งไม้นะครับ แล้วเขาก็จะได้ใบไม้นะครับ บักนาวพยายามอย่ารดน้ำดูนะครับพี่น้อง อาทิตย์ละ จักอาทิตย์ละเทียสองเทียก็ได้นะครับนี่ จากขีดไล่นะครับพี่น้องเบิ่งเอา บักนาวผม อีกบ่เกิน1 ปีนะครับที่ได้พุ่มใหญ่นะครับ พุ่มมันที่จอดกันเลยนะครับ แต่ละพุ่มเนี่ยสิจอดกันเบิดนะครับ แล้วลูกของเขาเนี่ยเต็ม แล้วผมก็จะได้เก็บขายครับโอ้บอกแล้ว เขาจะติดตามเบิ่งครับว่ามันดีเป็นยังไงแต่ว่าผมว่ารอด 100% นะครับ ผมเห็นแบบนี้แหละครับเบิ่งเอาขนาดแรงๆนะครับเบิ่งหน้าผม แรงนะครับปีนี้แรงมากนะครับ สุดยอดนะครับโอ้หลายต้นครับพี่น้อง ต้นนะ จะรดน้ำมันนะครับอื่น อันนี้ก็กำลังเอาออกพุ่นนะครับไปสุดพุ่นแล้วโอ้ วัน30ต้นอยู่บ่เนาะพี่น้อง30ต้น30พุ่มนี่ก็พอแห้งแล้ว บักม่วงอีกโอ้โหพี่น้องเอ๋ย นี่แหละครับแล้วก็สิได้มาเฮ็ดระบบน้ำลาดนะครับ ระบบน้ำลาดขึ้นละผมสิลาดลงนี่เลยนะครับเพราะว่าบักม่วงมันแทงหักยาวนะครับ ผมสิบ่ใส่ระบบน้ำแบบใส่สายยางนะครับลาดเอาเลยนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปซิมนะครับพี่น้อง หัวเลี้ยงแล้วแซ่บแล้วนะครับเดี๋ยวจัดไปจักหน่วยกันว่ามันรสชาติเป็นยังไงบ่ทันได้ซิมอยู่ครับต้น หลายต้นนะครับ ค่อยๆปลูกไปพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบักม่วงนะครับ ส่วนท่านนั้นก็จะเป็น ไผ่กิมซุงนะครับ รู้สึกว่าสิใหญ่ไว้ซะเหลือเกินนะครับ ได้ใช้ประโยชน์จากต้นมันแล้วนะครับ นอมันก็ได้ซิมแล้วครับแซ่บครับ บ่ขมหลายนะครับก็บ่ต้องขัวโดนนะครับถ้าผู้ใดกินไผ่กิมซุงมันสิหวานๆจักหน่อยนะครับ ขัวแล้วก็แจงเลยนะครับ บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ1แถวนะครับ แล้วก็จะเป็น3ฤดูนะครับพี่น้อง3ฤดูทั้งนี้นะครับแล้วก็จะให้น้ำแบบแปลกๆมู่นะครับ ผมจะบ่ต่อสปริงเกอร์หรือว่าอิหยังทั้งสิ้นนะครับผมติดลาดเอาจังซี่เลยนะครับนี่ เพราะว่าเฮาลาดข้างต้นมาเลยนะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ลักษณะการลาดมันสิลาดแบบนี้ครับ นี่ครับ อีกจักหน่อยผมก็สิเอาบักอือมาลงนะครับนี่ บักอือกับบักอัน บักอิหยังอะ เขาเอื้อนว่าบักบวบหอมนะครับผมตัวพี่เฮ็ดข้างนะครับบักบวบหอมผมได้ปลูกริมนี่แหละครับริมมัน ไอ้น้ำลาดผมเนี่ยครับผมได้ปลูกให้มันซุ่มเสร็จแล้วมันก็สิเป็นเคี้ยแล้วแต่เขาสิไปไสครับ ตามอัธยาศัยเขาครับให้เขาไปโลด แล้วยามนั้นมันเป็นหน่วยเป็นหมากเขาก็จัง มายางเก็บนะครับเก็บกินเก็บขายครับ คือจังบักอือผมนะครับพี่น้องเบิ่งเอานี่ หลาย บักอือนี่เบิ่งเอาโลดครับ แค่เขาปลูกบ่ได้หดน้ำนะครับบ่ได้หดน้ำจักหน่อยนะครับนี่ปลูกแห้งๆแรงๆนะครับก็ยังได้กินหน่วยนะครับ แต่ว่าบัดที่นี่ผมสิปลูกแบบ มีน้ำก็คือผมสิปลูกนี่ครับปลูกฝั่งนี้นะครับอันนั้นก็ปลูกฝั่งนั้นนะครับปลูกริมน้ำนะครับนี่ เพราะว่าผมเฮ็ดน้ำราดใส่บักม่วงผมแม่นว่าพี่น้องผมสิได้ประโยชน์สองอย่างเลยนะครับ ผมคือละน้ำราดหมองนี้มันซุ่มนี่เห็นบ่ครับ นี่ เน็บเลยครับนี่ มันดินซุ่มเน็บเลย เวลานั้นเขาก็ปล่อยไว้จักอาทิตย์หนึ่งพอดินมันแห้งถ้ามันหญ้าหลายเขาก็จัง เอาบักโจกมาเสียหญ้าให้มันนะครับ ช่วงที่มันซุ่มๆอย่าฟ้าวมาเสียหญ้านะครับช่วงเขา ทิ้งระยะไว้ให้มันกะว่าดินแห้งพี่น้องเขามาเสียหญ้านะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วบัดทีนี้มันดิพืชเลยนะครับบักอืออันนี้ขนาดปลูกแห้งยังได้กินนะครับ นับประสาอย่างที่ปลูกมีน้ำครับได้กินแท้แน่นอนนะครับ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ครับก็เป็นคร่าวๆเนาะพี่น้องกับสวนผมนะครับ ถ้าติยางเบิดนี่ก็หลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง คอยขยันครับเป็นเกษตร อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับก็มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวให้ศึกษานะครับอันใด บ่ดีหรือว่ามีข้อแนะนำก็จัง ติชมแนะนำมาได้ครับผมก็จะได้ว่าพัฒนาสวน ผมแล้วก็จะได้เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเพิ่นได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผมนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะผมสวัสดีครับ